โอเคครับเราก็จะมา <coughs> ไฟเกมเศรษฐีนะครับ channel ทั่วไป มาดีไหม ลองดูนะ โอเคกดเลยครับ <coughs> ก็รอคนครบนะ ก็เลย โอเคก็ได้คน3นะครับ เราไปดูกันเลยเมืองเทศกาล ซานดิเอโกอะไรพวกนี้ โทรนโด โอเค ดูไปนะ ถ้าผมแล้ว7นะครับ ก็ได้บัตรเชิญเที่ยวรอบโลก นะครับ ผมว่าจะไป ซานดิเอโกไหม ซานดิเอโกดีกว่า โอเค โอ้ คือถ่ายอะไม่เป็นไร ซานดิเอโก อู้ อู้ เขากำลังซื้อที่นะ ซานติอาโก เนี่ย ได้รับคูปอง1ใบ โดนโกงราคานะคูณ2นะครับ โอซาก้านะครับ เดี๋ยวตกบัวนอตมีเฮนะครับ มา เอาเฮกันสักหน่อย โอเคครับ สำรวจก่อร่างครับ ต่อไปก็ตามผมนะ6นะครับก็ได้เดี๋ยวบวกราคาครับคำนะ บัวนอตครับโอ้ อดไปแล้วนะครับสำหรับบัวนอตนะครับ ผมคงอาจจะไม่ตกที่นี่เลยก็ได้นะ ก็ได้แผ่นดินไหวนะ โอ้ยซันติอาโกโดนแน่ นั่นไง แต่นะเที่ยวรอบโลก ก็อาจจะไป บัวนอตเฮ้ย ดีไหมดีดี บัวนอต มีไหม ก็หัวใจ ไม่เหลือนะ ซื้อต่อเลยครับ ได้รับคูปอง1ใบนะ โรงแรมนะ ก็เป็น5ใบนะตอนนี้ เดี๋ยว จบการเล่นครั้งนี้เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยนะ ว่าจะได้ อะไรกันบ้างนะ ลอนดอนนะลอนดอน โอเค5นะครับได้ป่าครับ ก็ซื้อเท่านี้ก็พอ เป็นเหลือน้อยนะครับ ปักกิ่งนะครับเอลเซ่ปักกิ่งนะ ไม่ใช่แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปข้างๆก่อนดีไหม ไม่ใช่คำชวนดีกว่า ตามิติสานะ มิติซ่านะกรุงเทพอุ้ย8นะครับโอซาก้านะครับ โรงแรมก็ได้มั้ง ซีโร่นะ โบโกตานะ แอดมาได้นะยูนิคอร์น นะครับ ตามนี้เลยนะ ตามผมนะ5นะครับก็ได้ปกป้องเมืองเก็บไว้นะ โอเค ก็ สถานที่เที่ยวนะก็มาดริดนะโอเคเลือกที่ดีมากเลยนะ โอเค3นะครับเกาะล้างนะ4นะครับเลือกโบนัสแน่นอนนะ5แลนด์มาร์คนะตกทีก็ 2M นะครับ ก็ยังดีอยู่นะ 190K เองเทคไหม เทคไหม เทคนะครับ โอเค เทคไปเลย อู้ โอ้ โห เราจะไปพักที่พึ่งก่อนนะ โอเคมาต่อกันเลยนะ ดูไว้อู้ เทคไหม เทคก็ได้ ความจริงก็ไม่อยากเทคเท่าไหร่นะครับ 7ได้อะไรเอ่ย เป็นโซนะครับ ได้ก็ คอนเลอร์วิกตอรี่ก็ค่าผ่านทางคูณ2นะครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าตกแรงมาทีก็ เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งตกแรงมาก็เรียบร้อยนะครับ อู้ยเกือบโดนแล้ว อีกนิดเดียวนะครับก็จะได้แล้วนะครับ ตามผมนะ4นะ ซื้อ สนิทแน่ๆนะ 7นะครับ ก็ 140K นะครับสามารถติดต่อได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเทคหรือเปล่าก็เทคนะครับ เทคไปเลยนะครับ รอตกแลนด์มาร์คทีก็เล็กกี้เหมือนกันนะ ซื้อเลยซื้อเลย ซื้อนั่นแหละตกที 900K ก็พอก็ยังดีนะ อันนี้ก็เฉียดนะ นี่9นะ แล้วก็โรงแรมพอ โอเค5นะครับก็ได้ ซันโฮเซนะซันโฮเซนะ แลนด์มาร์คหรือเปล่านั่นแหละ ใครตกก็โดน ขอให้ตกฮะ มีลุ้นนะนั่นไงเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ 2M เป็นของผมนะครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ ครับผมนะ8นะครับได้โรมนะครับก็ซื้อหมด ซื้อให้หมดนะครับ ต่อไปตา เนี่ย อู้รอดนะครับ ต่อมาเกาะล้างนะก็ยังมีสิทธิ์โดนอีกนะครับ ก็ยังดีอยู่ อู้ อ๋อเที่ยวรอบโลกนะครับ8นะครับ ก็ได้ที่ของเขาเองนะแต่ผมนะ7นะครับ ก็ได้คูปองส่วนลดนะ จะเก็บไว้สิ่งนี้เก็บไว้ดีกว่า3นะ ก็ไม่ยังไม่หนีนะ เพราะมีสิทธิ์โดนได้นะครับ คูปองส่วนลดดีเลย อ๋อเก็บไว้ไว้อยู่ เทคไหมเทควะ เทคไหมเทคไหม ค่าผ่านทาง 50% โยนเลย10นะครับ ดับเบิลผมเป็น เจ้าภาพโอลิมปิกนะครับจำนวนเงินไม่พอ8นะครับมาเก๊าครับ ผมคู่ครับคู่ โอ้ คู่ครับเชื่อผมนะ เห็นไหมครับ มาเลย5นะครับ เทคไหม ยกเลิก เสียแค่ นี้เองนะ โอ้มันไม่คุ้มเลยนะ อ้าว3รอบแล้วนี่ ไคโลนะครับ โอเคเราไปพักคลิปกันก่อนเลยนะ โอเคมาต่อกันเลยนะ4นะบาหลีโอเค โอเคครับได้จ่ายภาษีนะ จ่ายภาษีไปเลยนะ3นะฟิลิป มันดีอะไรมันดีอะไรมันดีเวทอะไรไม่รู้นะ ตา ไม่ดีซ่านะ โอ้ โห ล้มละลายแล้วนะ เงินเป็นของผมนะ6นะครับ ออร์แลนโดก็ลงแรมนิดนึงนะ zero นิวเดลีนะครับก็โอเคนะ สามารถติดต่อได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเทคหรือไม่นะ เทคก็เทคไปเลยนะ ไม่กลัวนะ แค่ตก2ที่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ5นะครับ5สำรวจก่อร้าง <laughs> หน้าตาผมนะ6นะครับ ไฟฟ้าดับ เราจะดับเมืองไหนดีอันนี้ก็ได้มั้ง เฮ้ย พี่อะ ครับทั้งมันครับไม่เป็นไร ก็รอลายพิกเตอรี่อย่างเดียว นี่ก็ color แล้วนะครับ1 M นะครับค่าพันทางนะครับผม zero โยนนะครับ zero ได้เมืองที่ดับไปเมื่อกี้นะครับ เขาก็สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้วนะครับ6นะครับถ้าผม โอเค6ลอนดอนนะครับก็ซื้อไปเลยเฮ้ย แค่นี้ก็พอ โอเค อู้ อู้ อู้เรียบร้อยนะ เยี่ยมนะ6ไม่เป็นไร เงินผมเยอะ3นะ zero ใช้ความมุ่งมั่นของเจ้า อู้ โอ้ผมไม่รู้ว่าเขาจะลงที่ไหนนะครับ ซื้อเลยซื้อเลย นะซื้อเลย โอเค12อู้ ใช้ 475K ให้มันได้น้อยๆหน่อยนะ โรงแรม เขาก็เลือกสถานที่เที่ยวนะครับ โรนัลโดนะ เทคไหม อู้ เสร็จเลย ไอ้ยา เราไปพักคลิปกัน เรามาต่อกันเลยนะ โยเลยนะ8นะครับลมซื้อเลย โอเค ค่าผ่านทางก็ 3M นะครับ คูณ2หรือยังไม่รู้นะครับ โอ้ เอเพเท่าไหร่เอ่ย 650K นะครับ ขายเลย เดี๋ยวเราจะไป สุ่ม ticket กันนะครับ ส่วนเรื่องสกายก็ add มาได้นะครับตามเคยนะครับ ชื่อก็ยูนิคอร์นนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เบอร์ดินนะ จำนวนไม่พอนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้มาเลย เช็คการ์ดนะครับ บัตรเชิญเที่ยวแล้วอู้ เยี่ยมนะเยี่ยม ได้ อู้ เบอร์ลินโอเคครับ เราไปพักคลิปกันก่อนนะครับ โอเคครับเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ บ๊ายบายโอเค คลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงได้ขอพักคลิปไปก่อนนะ โอเค